เบอร์ 300เอามาเลี้ยงนะคะ คุณพี่ คุณพี่ ขอพรหน่อยค่ะ เบอร์ 300เอามาเลี้ยง
ปีใหม่นี้น้องอ้วนรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป คิดเงินได้เงิน คิดทองก็ได้ทอง
สาธุ สาธุ อ่ะ
นอนตื่นได้เงินแสนนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ อันนี้ วันนี้เบอร์ 300มาเลี้ยงนะคะ เบอร์ 300 เบอร์ 3ไม่ได้ เบอร์ 300เดี๋ยวผิดกฎหมาย อันนี้เบอร์ 300นะคะ ถ้า 300ออกมาแล้วยุ่งเลย ว่าอัน
ยุ่งพี่ ได้กินต่ออีก
อันเนี้ยกินต่ออีก อ้าว แล้วไม่เอามาล่ะ ไอ้ 5 ขวดอ่ะ
เอายังไม่ได้ ยังไม่ได้ลงมือเลย
อันนี้นะ พี่พศ เห็นคลิปนี้มานี่ นี่ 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 สาวๆทั้งนั้นทำนี่ ทำอาหารเลี้ยงกัน เบอร์ 300 เบอร์ 300จ้า
แม่ม่ายทั้งนั้นบอก
แม่ม่ายทั้งดง
มาร้อนๆจ้า
เบอร์ 300มาเลี้ยงนี่เลยค่ะ หน้าบ้านพี่แจ๋วเลยค่ะ ใครสนใจมาเลยค่ะ ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เบอร์ 300 <laughs> เบอร์ 300ไปเอามาได้มวย
ถูก
จ้า ไปเอามาได้มวยพี่แจ๋วเพื่อเขียดจะได้กิน
ได้ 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 ได้
เออ เอามายกมา 5 ขวด เดี๋ยวเขาจะเปิดยังไงก็เรื่องเขา เอางั้นเอามา เอามาทีละ 2 ขวด
เราไม่ตำว่าแขนเราไม่ค่อยดี
เอาเยอะไปเลย โยกนี่เล็ก
โอ้ย ป่วยตา
เฮ้ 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 เฮ้
มีแม่แล้วผัวไอ้เหี้ย มีแล้วขัดข้องใจ
เบอร์ 300ค่ะทุกคน หน้าบ้านพี่แจ๋วเลยค่ะ เดี๋ยวอ้วนอยู่ยันรวยยันหวยออกเลยค่ะ อ้าว ไล่กูก็ไม่ไป กูจะนอนแม่มนี่เนี่ย <laughs> เอา นี่เบอร์ 300 เบอร์ 300 เบอร์ 300 เออ นี่ เบอร์ 300 เบอร์ 300 เบอร์ 300จ้า
ที่เปิดตรงนั้นเนี่ย
ไม่มี จะไปเอาที่บ้าน
ไม่ใช่
อันนี้เบอร์ 300จ้า ตำรวจไม่จับนะจ๊ะ เบอร์ 300เพราะหาเสียงไว้นานแล้ว
เอาไอ้นั่นก่อน ไปเอาน้ำแข็งให้
เอาของแกเอาไปสิ เอาไปด้วย มาให้เชฟกิน ถูกต้องนะ เหมือนกัน อันนี้ อ่ะ อันนี้เล็กไปใส่ถ้วยใส่ชามนู่น
มานี่ มานี่ มานี่
นะ ซุปหน่อไม้กับส้มตำ ไอ้หมวยผิดป่ะน่ะ ซุปหน่อไม้กับส้มตำเปล่า ผิดเปล่า
เราจะไม่ตำ
ซุปหน่อไม้กับส้มตำไหม เออ
หนูตำได้ เดี๋ยวมือหนูก็
อะไรอะ อะไร
เราตำได้แต่เราไม่ตำพริกอะ เจ็บตาหนูปวดแขน เดี๋ยวจะปวดแขนเนี่ย
เบอร์ 300มาแล้วจ้า นี่จ้า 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 พี่พศมาเลย เบอร์ 300มาเลี้ยง
มาก็ใช่แค่แน่จะพศ
แกมา แกมา แกเสร็จแน่ แม่ม่ายทั้งดงเนี่ย
จะบอกให้
วันนี้อีแก้วปล้ำแน่
แม่ม่ายทั้งดง พี่เอกินไม่เผ็ดก็ยำเอาเองนะ
เฮ้ยเผ็ดกินเผ็ดชอบเผ็ด
เอากินเผ็ดก็แล้วแต่พี่เอเอามาที่อบตเลยจ้า
เหลืออะไรก็เก็บไปแช่ไว้ เดี๋ยวหาโต๊ะนั่งตรงนั้น
อันเนี้ยแน่นอนเลยชอบเผ็ด
เล็กมามัดให้หนูสิ
เนี่ยแกก็มานั่งตรงนี้เก็บสัมภาระเนี่ยมันล่มแล้วแกก็เก็บอะไรมานั่งตรงนี้จะไปปูทำไมกระดินล่ะพี่แจ้ว เนี่ยย้ายมานั่งตรงนี้ก็ดี
เสื้อนั่นไง
ไม่ต้องปูกระดินหรอกนี่ก็ได้
นั่นเราขยับไปไหนเปิด
พอแล้วแค่นี้
ไม่ต้องอ่ะ
เอาของไว้บนนี้พอ
เราเลี้ยงเปิดเผยเราเลี้ยงเปิดเผยเราเบอร์300เราเบอร์300เราไม่แอบใครนี่นั่งนี่แน่ เอาอันนี้เบอร์300ยำฝีมือน้องหมวยค่ะฝีมือทุกคนเลยเจ๊เอ๋ด้วย
เฮ้ยฉันไม่ได้ยำฉันช่วยหั่น
<laughs> นี่นะคะ อันนี้โต๊ะจีนน้องหมวยค่ะสนใจทักมาค่ะ
ยกให้หมวยเลย ห มวยเออใช่ใช่หมวยหมวย
ขยำได้อย่างเดียวซื้ออุปกรณ์มาค่ะ
เออใช่
<laughs> ขยำได้อย่างเดียวค่ะ
รู้เลย ของที่มันใช้วาง
นี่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  นี่ทางนี้ทางนี้ ไอ้เล็กไอ้เล็กไอ้เล็กมาเอานี่ไอ้เล็กมาเอานี่ไปหนู เล็กมาเอานี่ไป เล็กมาเอานี่ไป
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
ไอ้แคทมาเลยแคท
มาแล้วแคทแล้วน้องแคทแล้ว
แคท แคทมาเลยแคทมานั่งตั้งโต๊ะนี่
บินมาเลยน้องเดี๋ยวจะไปช่วย
เฮ้ยเช็ดก่อนนี่เช็ดก่อน เช็ดโต๊ะก่อนวางล่างก่อน
พี่เอใส่น้ำมะนาวหน่อยไหมหรือพอแล้ว
แคทได้เล็ก เรียกแคทก่อน เรียกน้องแคทดิ เรียกไอ้แคทมา เรียกไอ้แคทก่อน
เรียกแขนก่อนดิ
ไอ้แคทดูดิ นี่ ดูอดอยากอดอยาก
น้องแคทมาแล้วแล้วบินมาเลย
เอมีอีกไหม
เดี๋ยวกินเผื่อนะเจ๊พอแล้วสองถ้วยเดี๋ยวค่อยตัก
แฟนเพล ร้อนเอาเย็นๆไปนู่นหมดแล้วนู่น
นู่นไข่หงไข่สวรรค์มี
มาเลยค่ะน้องแคทมาเลย
ไข่หงไข่เหี้ย
อันนี้นี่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 
ไปหาอะไรปิดไปเนี่ย ไอ้ที
ไป
ไปนั่งนู่นกัน
ไปเนาะ
นี่ค่ะ อ้าวตักไปดิเฮ้ย เอามาสองจานให้ยายกิ่งจานหนึ่ง
แดงไว้ก่อน
เอามีผัวกันแน่คืนนี้ดูที่เลยดูรูปร่างตัวเองกันที่นะ
แดงแป๊ดเลย สวยอะพี่เอ๋สวย
เอา
ไม่ใครก็กันมีผัวมั่งวันนี้
นี่
คนนี้จะมีก่อน
มันไม่เอาเรา
มันไม่เอาเราเราก็เอามัน ใครคนนี้จะมีก่อนปากแดง
มันไม่เอาเราเรา
เขาให้ทาปากเขาไม่ได้ทาจมูก
เดี๋ยว
ขอให้รวยกันทุกคนนะคะทีมงานของเรานี่พี่
เช่นเดียวกันจ้าคนดูให้รวยด้วยนะ
ขอพรหน่อยพี่
รวยอยู่แล้วนะ
นะยายอ้วนขอให้
รวยแล้วก็ให้รวยเยอะไปกว่านี้
สาธุสาธุ
เพื่อน
ขอให้ขายของได้ดี
ขอบคุณค่ะกินได้อิ่มค่ะ
เฮ้ย
นี่เอาอะไรส่งให้พี่เขาสิ
จะเอาพรไหนแน่เอาพรรวยหรือเอาพรอะไร
ถ้าบอกให้มีผัวใหม่เดี๋ยวเลี้ยงอีกรอบ เอาตำราลูกแก เดี๋ยวให้มีผัวใหม่เดี๋ยวเลี้ยงอีกรอบหนึ่ง
เออมันบอก
อ้าวเดี๋ยวถ้าอวยพรให้กูมีผัวใหม่เดี๋ยวกูเลี้ยงอีกรอบหนึ่งอ่ะ
อีนั่นบอกป้างบอกขอให้เจอเนื้อคู่ไวๆโอ้โหอาเดี๋ยวเอามาให้อีกอัน
ถ้าใครอวยพรให้กูมีผัวใหม่นะเดี๋ยวกูเลี้ยงอีกอ่ะ
เออปีใหม่นี้ขอให้มีผัวอีก
อีก200 คน
โอ้ยเยอะไป
เอากี่คนดี
เก็บ
จะเอาผัวแกก็จะไม่รอดซะแล้ว
อย่า
ไหว
เฮ้ย
ปะงับปะแงแล้ว
นี่ไอ้ที่ตุยวันนี้นะจะเอาซะหน่อยยังไม่ได้ลองเลยตายซะแล้วโอ้
เออ ตาย
ตายเลย
ห่าเอ้ย
ยังไม่ได้ลองเลยฉันกูเลงไว้นานผัวยายเช้าเนี่ยกูเลงไว้นานแหละเพราะว่าสเปคกูเลย นี่ที่ไหนได้ล่ะจะไปฟังพระคืนนี้แล้ว
เช้า
อรหังพุทโธซะแล้ว
ว่าต้องไปเอ้าใส่นะ
ปีใหม่พูดหยาบก็ไม่ได้ นี่อีโมจะมาใหญ่ทุกคนดูดิดูหน้าผากนี่ดูหน้าผากแต่ละคนดิ
ใหญ่ทั้งนั้น
นี่
จะบอกเดียว
นี่
ใหญ่แต่หน้า
เจ้ากระด้าไหม
ใหญ่แต่หน้าผาก
หวยเจ้าเท่าไหร่ไม่ได้แทงหวยวันนี้หวยออกมา
ใหญ่จริงหน้าผาก
หน้าผากหน้าผากเป็นล้านล้านล้านเลยพี่ ใครอวยพรให้กูมีผัวอีกนะกูเลี้ยงอีกเที่ยวเลี้ยงอีกรอบเลี้ยงแม่ทั้งวันนะวันนี้ เพราะว่าอวยพรให้มีผัวใหม่ร่ำรวยร่ำรวยเลี้ยงทั้งวันเขาบอกเนี่ยใครบ้านมาต้องอบตได้กินเลยค่ะเดี๋ยวยำให้อีกรอบนึงค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวออกลงคลิปแม่มเลย
นี่ อีคนกินมันชักนั่งเท้าคางกันแล้ว ยัดหาไม่หมด
เชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญทุกคนที่ผ่านมาค่ะ
อ้าวข้าวเหนียว ส่งให้ยายแจ้ว
ไม่เป็นไรน้องพี่หยิบถึงกองไว้นั่นแหละ
โอเค
มันเนี่ยไว้ยาลาบมันจะเรียกมันเนี่ยเนี่ยส้มตำไงจกตักเอาจกเอาเลย
เนี่ยก็มาเข้ามันยืนตรงนี้ก็ได้นี่ส้มตำอะไรซุป
ตำเนี่ย
นี่นั่งไอ้นี่
อะไรเนี่ยมี
เอาเนี่ยส้มตำมี ไม่ได้พี่ลาบ ถึงเมื่อล่ะ
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปีก็ขอให้รวยขอให้รวย นี่
อ้วนขอให้ร่ำให้รวย
นี่บอกจ้าขอบคุณค่ะ
ขอให้ร่ำให้รวยนะ
สาธุค่ะ นี่อันนี้ข้าวเหนียวจิ้มกับ
เออกินได้หมด
นี่จิ้มกับไอ้นี่ได้นะเดี๋ยวฉันให้แกลองไก่ที่เนี่ยอร่อยมากอ่ะ
อร่อยเนี่ยไก่อร่อยอร่อยใช่
ไก่อร่อยมากอ่ะให้ลอง
ไปไว้เรียบร้อย
ไก่อร่อยจริงๆไอ้อ้วน
อันนี้ข้าวเหนียว อร่อย
อร่อยจริงไอ้อ้วนรสชาติใช้ได้เลย
อร่อย
ไปแจ้ไปไหน
ไก่น้องจอย
นั่งลง
มันทำให้ไก่มัน
ทำกับข้าวอะไรอ่ะ แก้ว
ก็กับข้าวนี่ก็มีเยอะแยะ แป้งเอาแป้งเดี๋ยวล้างมือก่อนหมายกำลังยังไม่ได้ล้างมือเลย
เดี๋ยว บันทึก
ไอ้ฟังหูร้องเพลงแล้วก็ฟังหู
นี่น้องแคทสวัสดีค่ะ อันนี้เบอร์ 300นะคะ300ค่ะไม่ผิดกฎหมายนะคะ
ช่องนี้อยู่
AI love TikTok ค่ะ I love TikTok เดี๋ยว โอ้โหไปดึงกระดาษมาที่น่ะ ยกมานนนน่ะสาวมาเยอะๆที่น่ะสาวตูดมาเด้สาวตูดมาหลายๆอัน เงินทุนหมดแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ได้รับคืน
เออไม่หมดหรอกไม่หมดไม่หมด
ไม่หมด
เฮ้ยเราใช้ไม่มีหมดตังค์
ไม่มีหมดหรอก สวัสดี FC ทุกคนค่ะ อันนี้เบอร์300นะคะเลี้ยงแบบว่าไม่มีที่ตั้งนู่นมีโต๊ะหนึ่งค่ะ อ้าวพี่เอรำด้วย อ้าวไปยืนนู่นเลย ไปยืนตรงนู้น จ้าจ้า เข้าอีกหน่อย จ้า เออเออ เออ
ดีใจก็แต่ไป
เออยายแจ้วลำสวยว่ะ นี่ เอารู้ว่า จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า ห้าม